สวัสดีครับท่านผู้ชมจะไม่รู้นะว่า คนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นพี่แป้งนะ พี่แป้งสีปิง เนี่ย ทุกคนเรียกว่าคือใครทุกคน เนี่ยที่มันมีรอเนี่ย พี่แป้งใช่ไหม พี่แป้งบวกใครก็ไม่รู้เนี่ย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอก ของช้างใต้ล่างคลิปด้วยนะ เนี่ย ไม่รู้เนี่ยว่ามันชื่อว่าอะไรคนเนี้ย เนี่ย เราให้ไปดูกันเลย ยังอยู่ใน YouTube นะ เลยไปทุกคนก็ไปติดตามช่องช้างน้อยรีวิวทั่วไทยได้ มีเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อ่ะดู เนี่ยทุกคน เนี่ย ยังไม่รู้อ่ะทุกคนว่าชื่อว่าอะไร ของผู้หญิงเนี่ย ก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวค่อยเจอกัน